ดูชัดๆ รีวิววิธีปัสสาวะขณะใส่ชุดบอดี้สูทหลังเพื่อนอ้างสาเหตุแตงโมพลัดตกเรือ โลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอจากผู้ใช้ Facebook ชื่อว่า Happy P สาธิตวิธีการปัสสาวะขณะที่กำลังใส่ชุดบอดี้สูทแบบที่ต้องแหวกเพื่อปัสสาวะ และแบบที่มีกระดุมแป๊กให้ปลดออกได้ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าการจะปัสสาวะขณะใส่ชุดบอดี้สูททั้งสองแบบเป็นไปด้วยความยากลำบากและต้องใช้เวลาพอสมควร โดย Facebook Happy P โพสต์ข้อความระบุว่าใครฉี่ยังไงไม่รู้ แต่ฉันคนหนึ่งที่ไม่ค่อยฉี่เพราะถอดยากจะฉี่แบบลวกๆก็กลัวเปื้อนพอใช้กีฉี่
นี่ไง ถ้าเราใส่ bodysuit ใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยแล้วถ้าเราจะฉี่ใช่ไหมอย่างน้อยอ่ะมือเราอ่ะมันก็ต้องจับอันนี้เอาไว้ ใช่ไหมแล้วที่เขาบอกว่ามือจับแล้วก็ ขาข้างนึงมันก็ต้องจับไว้อย่างนี้ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะจับขาสองข้างเพราะถ้าจับขาสองข้างอ่ะยังไงตรงเนี้ยก็เลอะ ยังไงก็เลอะค่ะ ซึ่งผู้หญิงอ่ะไม่ยอมให้มันเลอะอยู่แล้ว หรืออีกหนึ่งวิธีนะคะนี่ถ้าเราแบบ bodysuit ใช่ไหมมันก็จะมีตัวแป๊กๆเนี่ยมันก็จะมีตัวแป๊กอย่างเงี้ยเราอย่างเงี้ย นั่งฉี่ได้ปกตินั่งฉี่ไปเลยปึ๊บพอฉี่เสร็จแล้วเวลาจะใส่ มันไม่ได้ใส่ได้ง่ายๆนะคะมันต้อง มีการทำอย่างเงี้ยซึ่งมันใช้เวลามากๆอ่ะ ก็คิดเอาแล้วกันเนาะเนี่ยอ่ะ นั่งฉี่แล้วมันต้องแป๊กบางทีก็ต้องยืนใส่เพื่อแบบว่า มันซึ่งมันแบบ มันไม่ได้อยู่แล้วถ้าเราจะต้องมายืนใส่แล้วผู้ชายอยู่ในเรือ 2-3 คนขนาดนั้นแล้วเราไม่รู้จักคิดเอาค่ะ